You have defeated an enemy. Enemy has been defeated. Legendary.
เฮ้ยเฮ้ยนี่ มันซิกแซกเฮ้ย นี่โดด
Kaboom.
ติดตัวมาเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
นะครับก่อนที่จะไปรับชมตัวคลิปกันเนี่ยดอยขอมาแทรกกันนิดนึงอัปเดตข่าวสารจากทางผู้พัฒนาแล้วก็ทางตัวเกมนะครับณเวลานี้นะครับตัวของ Thane นะครับได้ทำการเอาฟังก์ชันในการล็อกเป้าตรงนี้ออกนะครับก็คือต่อให้กดเปิดตรงนี้ก็ใช้งานไอ้สวิตช์การโจมตีแม่นยำไม่ได้นะของ Thane ทำให้ Thane เนี่ยไม่สามารถทำท่ายากนั้นได้นะครับเอาออกไปแล้วแต่ในตัวคลิปเนี่ยก็ยังจะเล่นให้ดูแต่ว่านะครับในเมื่อเขาเอาของ Thane ออกแล้วยังมีตัวอื่นในเกมที่ยังใช้งานได้อยู่นะครับดอยอัปเดตวันนี้ตอนดอยอัดคลิปเนี่ยตอน 5 ทุ่มครึ่ง 26 นาทีวันที่ 6 เดือน 6 ยังใช้งานได้อยู่ไม่ว่าจะเป็น Keera Aoi แล้วก็มี mage อีกหลายตัว carry อีกหลายตัวแพนด้าซูก้ายังทำงานได้อยู่นะครับสำหรับฟังก์ชันนี้ซึ่งก็รอผู้พัฒนาแก้ไขให้เรียบร้อยนะไหนๆเขาไม่มี QC แล้วเดี๋ยวดอยเป็น tester ให้เองนะครับอันนี้ดอยมาโชว์ให้ดูนะครับว่ายังใช้งานได้อยู่จริงนะครับอันนี้คือลอยออนนะครับดูท่า1ลอยออนปกติเนี่ยถ้าคุณเล่นลอยออนเนี่ยคุณอยากจะวางบอลใส่แรดเนี่ยคุณก็จะลากบอลได้แค่นี้ใช่ไหมไม่ไกลครับไม่ไกลแต่ถ้าคุณใช้ฟังก์ชันนี้นะครับต้องไปล็อกเป้ามาก่อนนะครับบอลที่คุณวางได้กับแรสเนี่ยก็จะไกลขึ้นนี่เห็นไหมวงที่ขอบวงมาได้แค่นี้แต่ถ้าเรากดอย่างเงี้ยเราติดนะครับ นะบอลพุ่งไปถึงแรสเลยนะครับแต่ถ้าคุณลากปกติเนี่ย บอลมันจะแค่ตรงนี้ครับมันห่างกันนิดหนึ่งนะถ้าเราใช้วิธีนี้ระยะ skill เราก็จะไกลขึ้นได้ครับโดยการล็อกเป้าไว้ก่อนกด auto ก็ได้ครับมันก็ไปเลย ช็อต auto ด้วยซึ่งไม่ได้ทำได้แค่นี้สมมุติคุณอยากจะย้ายตัวของเทลใช่ไหมสมมติคุณล็อกเทลไว้ก่อนใช่ไหมคุณจะ skill ใส่เทลได้ไกลขึ้นนะครับประมาณนี้นะบอลไปไกลกว่าวงนะครับแต่แล้วถ้าคุณอยากจะลากบอลให้ไกลขึ้นนะคุณก็กดหน้าแรดอย่างนี้ใช่ไหมแล้วคุณก็ลากบอลใส่แรดได้ นะ ระยะมันก็ยังไกลกว่าเดิมอยู่ดีนะครับซึ่งมันเป็นนั่นแหละมันเป็นฟังก์ชันของทางตัวเกมอะไรที่ยังไม่ได้แก้นะซึ่งดอยมองว่าควรแก้นะเพราะว่าปกติมันไม่ได้เปิดฟังก์ชันนี้มัน skill ไม่ได้ไกลไงแล้วทำไมถึงฟังก์ชันนี้ทำให้ skill ไกลขึ้นได้นะครับก็ไม่สามารถรู้ได้นะยังมีอีกหลายตัวที่ดอยพูดไปในคลิปนะก็ไปรับชมดูว่ามีตัวไหนบ้างซึ่งก็ลอง test กันดูได้นะครับดอยให้ไอเดียว่า skill ไหนที่มีการไล่เป็นแบบวงกลมพวกนี้นะครับจะมีตัวที่ดอยบอกไว้ว่ายกเว้นไว้เนี่ยมันก็จะทำไม่ได้แต่หลายๆตัวที่มี skill วงกลมพวกนี้นะลากออกไปแล้วเลือกระยะได้เองเนี่ยส่วนใหญ่มันมักจะ bug จากไอ้ฟังก์ชันนี้นะครับ ประมาณนี้ถ้าไล่ปกติประมาณนี้แต่ถ้าเราไล่ auto นะ จึ๊กไงลากไปถึงนู่นเลยซึ่งไลออนก็เห็นผลชัดเหมือนกันมันก็เท่ากับว่าเราปาบอลได้ไกลขึ้นถูกไหมเราล็อกงี้ปุ๊บเราปาบอลมาเราก็โดดได้ไกลขึ้นด้วยเห็นไหม นะครับก็เดี๋ยวเราก็ไปดูกันดีกว่าว่าบั๊กในวันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับไปรับชมกันเลย แนะนำ trick ใหม่นะครับทางตัวเกมได้มี trick ใหม่เข้ามาในตัวเกมซิกแซกได้โดยที่ไม่ต้องใช้ flicker นะครับทำยังไงมารับชมกันเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น trick ในการที่ทำให้ตัว skill ต่างๆในเกมเนี่ยที่เป็น skill ประเภทล็อกเป้าแบบเคลื่อนที่เป็นวงกลมพวกนี้เนี่ยสามารถไกลขึ้นได้นะครับถามว่ามีตัวไหนทำได้บ้างเดี๋ยวดอยอธิบายทีเดี๋ยวดอยพูดถึงตัวที่ใช้งานได้ดีๆก่อนนะครับตัวแรกก็คือตัวของ Thane นั่นเอง Thane นะครับสามารถยืดระยะ skill 2ได้นะครับเพียงแค่การตั้งค่านะครับ เฮ้ยโอ้ได้แค่นี้เหรอสั้นจังต้อง flicker เหรอถึงจะแบบถึงอะไรเงี้ยโอ้โหยากใช่ไหมนะครับเพียงแค่คุณกดเปิดนะครับปุ่มนี้อ่านนะครับสวิตช์การโจมตีปกติแม่นยำกดเปิดขึ้นมาปึ๊กนะครับแล้วทีเนี้ยหลังจากนี้นะครับวิธีการใช้งานให้ติดง่ายๆนะครับไม่ว่าคุณจะกดลากจากหมัดออกไปก็ได้แบบนี้นะครับก็จะล็อกเป้านาคอสนะครับถ้าเกิดอยากรู้ว่าล็อกเป้าอยู่หรือเปล่านะให้ดูว่ามันจะมีเป็นวงกลมขึ้นมาข้างๆนาคอสหรือไม่ก็ดูขอบๆตรงหมัดก็ได้ว่ามันจะแบบเป็นปุ่ม cancel อย่างนี้นะครับหรือไม่ก็กดหน้านาคอสอย่างนี้ก็ได้ก็เป็นการล็อกเป้าได้เหมือนกันนะกดอย่างนี้ก็ล็อกเป้าได้เหมือนกันซึ่งพอกดล็อกเป้าอย่างนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับมันทำให้ตัวเราเนี่ยล็อกเป้าแค่นาคอสเท่านั้นเวลากดหมัดก็จะวิ่งหานาคอสอย่างเดียวเท่านั้นมันก็ดูว่าปกตินี่ครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดเราไล่ท่า2ไปในขณะที่กดฟังก์ชันนี้อยู่นะครับกดท่า2แบบ auto ได้เลยนะ ยังมองไม่เห็นภาพเดี๋ยวดูใหม่นะครับปกติเนี่ย Thane เนี่ยมันก็จะล่า2ระยะประมาณนี้ถูกไหมอ่ะลองดูใหม่นะถ้าเราดอยล่า2ตรงนี้ปุ๊บก็จะไปได้แค่นี้ก็ตันนาคอสได้ก็จริงแต่ว่าไม่สามารถถ่ายได้แต่ถ้าคุณใช้ฟังก์ชันนี้อยู่แล้วคุณกดท่า2ดูระยะนะครับ มันไกลขึ้นใช่ไหมล่ะคลิปนี้ไม่ได้ตัดต่อนะคุณลองเองที่บ้านดูก็ได้ในเกมจริงก็ทำได้นะครับ เห็นปะ เหมือนใช้ flicker เลยนะครับไม่ได้กด flicker เลยสักทีนะครับเพียงทำอยู่อย่างเดียวนะครับแค่กดท่า2แบบ auto ก็ล็อกเป้าแล้วไม่พอ warp ไปข้างหลังด้วยบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยพี่แล้วอย่างนี้มันล็อกเป้าอย่างนี้มันตามติดตัวตลอดหรือเปล่าเปล่าครับมันก็แค่พุ่งไปในระยะที่ปกติมันย้ายแค่จุดกึ่งกลางไปที่ขอบของรัศมีของ skill เฉยๆมันก็คือแบบเพิ่มระยะการกระโดดนั่นแหละแปลง่ายๆเลยเพิ่มระยะการกระโดดไปที่เอาตัวเองไปล็อกเป้าตรงกลางได้อย่างเงี้ยถ้าเกิดเราทำท่านี้นะติดทุกครั้งนะครับ 100% ไม่ต้องฝึกประมาณนี้ไม่จำเป็นต้องล็อกฮีโร่นะครับล็อก creep ก็ทำได้นะครับล็อก creep ก็ทำได้นะฮะได้เหมือนกันนะถ้า creep เดินอยู่มันก็จะไปเป้าที่มันล็อกไว้นะครับแต่ถ้า creep ออกจากระยะไปมันก็จะไม่ติดนะอย่างเงี้ยครับ มันไกลขึ้นเนี่ยมันจะไกลขึ้นนะครับ ตอนนี้ดอยเริ่มงงไปหมดแล้วดอยงงหมดแล้วเทมันโดดไกลขนาดนี้หรือเปล่าปกติมันโดดแค่นี้นะครับสั้นมากนะครับแล้วคุณใช้ bug นะครับคุณก็จะโดดอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วทำอะไรได้บ้างนะครับไม่ได้ทำได้แค่การเพิ่มระยะเดียวคุณสามารถ flicker ต่อได้ด้วยสมมติคุณอยากจะล้วง carry ที่อยู่สุดจนลึกเลยนะครับคุณก็ล็อกเป้าตัวข้างหน้าไว้นะครับ ล็อกเป้าสมมติล็อกหน้าคอร์สไว้เดินไปปุ๊บ flick ไถ <laughs> ใช้ flick เดียวนะครับ คุณก็ไถกันมาได้อย่างไกลนะครับคือระยะนี้บอกเลยว่าคนโดนงงนะครับ งงเป็นไก่ตาแตกเลย ยังไม่พอนะครับ ฟังก์ชันนี้สามารถใช้งานกับป้อมได้ด้วยนะครับ แต่ใช้ป้อมใหญ่ไม่ได้นะแม่งป้อมหนาไปหน่อยนะครับ สมมติดอยอยากจะล้วงตัวที่อยู่ในป้อมใช่ไหมเราทำอย่างนี้ได้ <laughs> เราสามารถว่าเล็งป้อมอย่างนี้นะเราเล็งป้อมไว้ถูกไหมเราก็เดินกด2เข้าไปปุ๊บ เห็นปะถึงเลยถึงเลยทีเดียวคือถึงเลย หรือแบบเราแบบอยากจะต่อระยะก็คือทำได้ค่อนข้างเยอะหลากหลายแบบนะ สมมติเราอยากจะแบบถ่ายตัวที่มันยืนแนบป้อมมันกันป้อมอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเราอาจจะเล็งมันไม่ทันเราสามารถเล็งป้อมอย่างนี้ก็ได้นะครับโดดไปอย่างนี้ก็ได้ นะ ไถมาได้เลยไงซิกแซกซิกแซก <laughs> เนี่ยไถป้อมเงี้ยเล็งป้อมไว้ไถป้อมปะ คือป้อมเนี่ยมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งทะลุได้ด้วยคือมันไม่ได้แค่แบบว่าโดดไปข้างหลังอย่างเดียวนะ มันทะลุไปด้านหลังด้วย ซึ่งมันไกลขึ้นนะไกลกว่าปกติเยอะเลย ปกติเนี่ยถ้าเราจะโดดเนี่ยดอยโดดตรงไหนนะเราขอจำจุดโดดก่อน ดอยโดดตรงนี้ถูกไหม ถ้าโดดปกติเนี่ยเราจะได้แค่ตรงนี้เหมือนโดดเพิ่มเป็น2ทีอะ <laughs> เชื่อว่าตรงนี้ซึ่งมันเร็วมากนะครับหรือแบบจะล้วงอะไรเงี้ยก็คือปกติเนี่ยระยะที่ carry ตีแหละคือถึงเลยนะครับ ถึงเลยเล่นง่ายมากครับดอยบอกเลยว่า trick นี้ทำให้ตัวของ Thane เนี่ยเข้า meta ได้แน่นอนนะจากการ buff อันนี้มาเพราะมันทำให้มันล้วงง่ายนะ combo มันเกิดขึ้นตลอดไม่ต้องรอดักไม่ต้องอะไรแล้วนะครับเกิดขึ้นจากแค่การกดเปิดปุ่มตั้งค่าอันนี้นะครับอ่ะยังไม่พอนะครับอันนี้เป็น trick ใหม่เหมือนกันไม่ได้มีแค่ Thane นะครับที่ได้ผลประโยชน์จากด้านนี้นะครับ Keera ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับทำ Keera นะครับก็จะเป็นในท่าของ skill หนึ่งเนาะก็ดอยอย่างที่เราพูดนะมี skill shot ที่เป็นวงส่วนใหญ่ชอบจะมีบ้างนะครับ Keera ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ได้รับผลประโยชน์ตรงนี้นะครับปกติเนี่ย Keera เนี่ยเวลาโดดเนี่ยมันก็จะโดดไม่ไกลมากนะครับแล้วก็จะดึงศัตรูมาตรงกลางอย่างนี้ใช่ไหมประมาณนี้นะครับถามว่าโดดไกลไหมก็กลางๆแบบ flicker หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้ไกลมากแต่ถ้าเกิดเราใช้ฟังก์ชันนี้มันก็จะไกลขึ้นไปอีกนะครับอย่างเช่นอย่างนี้ เห็นเงาวะเห็นเงาวะโดดไกลขึ้นไปคืบหนึ่งนะครับดูใหม่ก็ได้
ขอกอดหน่อย
นะ โดดไกลขึ้นไปคืบเลยนะครับซึ่งมันก็ทำให้ข้อดีสมมติปกติต้องโดดไปตรงนั้นใช่ไหมแต่ถ้าเราใช้วิธีนี้เราก็โดดได้ไกลขึ้นนะครับ
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจาก
โดดได้ไกลขึ้นเท่ากับอะไรบ้างเท่ากับว่าเราล็อกเป้าแล้วก็จริงปกติเนี่ยอีกฝั่งมันจะวิ่งหนีอยู่ตลอดเวลาถ้าใช้วิธีนี้โอกาสที่เราเหยียบโดนจะสูงขึ้นนะครับแล้วก็โดดได้ไกลขึ้นด้วยนะก็เป็นเทคนิคที่ช่วยทำให้ Keera เนี่ยเหยียบหัวได้เก่งมากขึ้นแล้วก็ล็อกเป้าได้มากขึ้นด้วยนะเพราะมัน skill นี้มันล็อกเป้าแล้วนะครับเห็นปะโอ้โดดอย่างไกลบางทีมันก็ไกลกว่าปกตินะครับดอยก็ไม่ได้แม่นเรื่องระยะมากดูจากระยะอย่างนี้ก็ได้เห็นปะ มันจะแบบขอแค่อีกฝั่งอยู่ในวงอ่ะมันก็จะโดดไปเห็นปะ โดดไกลมากนะโดดถึงนี่เลยนะคือมันแทบจะปลาย skill อยู่แล้วคือถ้าเป็นปกติเนี่ยอีกฝั่งอาจจะวิ่งหลบได้นะถ้าเราแบบเราโดดไปเงี้ยอีกฝั่งวิ่งหลบอาจจะทันนะครับเพราะว่าเราต้องค่อยๆม้วนตัวไปถูกปะแต่ถ้าเกิดเป็นวิธีนี้เนี่ยอีกฝั่งวิ่งเร็วบางทีไม่พอนะครับโดนเราเหยียบได้ 100% เลยนะครับเห็นปะมันไกลมากนะครับถ้าเป็น main บอกเลยว่าใช้งานได้ดีสุดๆนะครับประมาณนี้ นะฮะมาครับมาถึงตัวสุดท้ายแล้วที่ดอยจะพูดถึงก็คือตัวของอ้อยเหมือนกันอ้อยก็เป็นตัวหนึ่งที่ได้รับผลประโยชน์จากตรงนี้เหมือนกันนะครับปกติอ้อยเนี่ยท่า2เนี่ยเวลาโหนและเหยียบเนี่ยเป้าเนี่ยก็อาจจะแบบแกว่งๆหรือโดดไปไม่ชิดได้นะครับมันก็จะแบบอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณนะครับอยากโดดได้ไปแล้วแนบ 100% เนี่ยทริคนี้ก็จะช่วยได้นะโดยการกดล็อกเป้าอีกฝั่งไว้ก่อนจริงๆหรือโหนมาแล้วค่อยล็อกเป้าก็ได้คือปกติเนี่ยคุณจะโดดไปแล้วมันจะแบบมันจะไม่เหยียบตัวใช่ไหมแต่ถ้าคุณทำท่าเนี้ย มันจะแนบตัวทันทีนะครับมันจะเพิ่มระยะได้เอง <laughs> พูดง่ายๆคือมันจะกระโดดไกลขึ้นนะครับปกติมันจะโดดไม่ได้หรอกท่าเนี้ยแต่ว่าพอคุณล็อกเป้าไว้อย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วคุณก็โดดโหนเงี้ย มันก็จะโดดไปได้ไกลขึ้นนะครับอาจจะไม่ได้เห็นผลมากแต่ดอยมองว่ามันช่วยในเพิ่มระยะในการล้วงได้ดีมากขึ้นนะครับ นะฮะเห็นปะโดดไปแนบเลยโดดได้เท่ากับระยะรัศมีนั่นเองนะถ้าเราทำท่านี้เป็นโอเคอันนี้ก็เป็นคร่าวๆเนาะส่วนเพื่อนๆสงสัยว่ามีตัวไหนทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวดอยขึ้นไป rank tier แล้วดอยพูด tier ตัวให้แล้วกันนะครับให้ดอย test มาเนี่ยก็จะมีเป็นตัวของแพนด้าทำได้นะ ulti ของแพนด้าก็ทำท่าประมาณนี้ได้เหมือนกันคิกซี่ท่า2ยกไกลขึ้นแต่ว่ามันก็ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่นะท่า2คิกซี่ทำได้อาเซนก้าท่า1ท่ายกทำได้มาแกงก้าท่าปาพิษบออันแรกก็ทำได้เหมือนกันนะครับบอนนี่ท่า1ก็ทำได้ดาซี่ท่าวางบอลก็ทำได้แล้วก็ลอริออนนะครับลอริออนสามารถทำได้เช่นกันนะวางบอลได้ไกลขึ้นนะครับแต่ต้องล็อกเป้าระยะไกลตัวที่มัน skill ไกลมากๆอยู่แล้วบางทีไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่แต่ว่ามันทำได้ก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะให้ดอยนั่ง test มานะถ้าใครอยากรู้แบบลึกๆก็มาดูที่ดอยทำไลฟ์ไว้ล่าสุดได้นะที่เป็นคลิป bug ของ Thane นะอันนี้ยาวๆดอยนั่ง test ทุกตัวไว้แล้วนะเพราะงั้นถ้าใครอยากได้ข้อมูลแบบลึกซึ้งก็สามารถมาตามดูในไลฟ์สดอันนั้นได้นะครับโอเคนะคร่าวๆเดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันเลยดีกว่าว่าฟังก์ชันการตั้งค่านี้เนี่ยมันโหดขนาดไหนนะสวิตช์การโจมตีแบบแม่นยำเนี่ยโกงขนาดไหนไปรับชมกันเลย Richman Shop เติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมงเติมเกม ROV บนเว็บรับเงินคืนเป็น Richman Coin พร้อมเติมเกมแบบผ่อนนานสูงสุด 10 เดือนมีเกมชนะให้เลือกเติมมากมายทั้งบนเว็บและบนไลน์เติมคูปองบนเว็บเข้าไวไม่เกิน5 นาทีที่ Richman Shop นะครับไปรับชมคลิปกันต่อได้เลย
First blood. An enemy has been defeated.
นะครับล็อกเป้าไว้
ช่วยดู ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
เมื่อกี้ใครดูทันว่าดอยยืดระยะจากการล็อกเป้านาคอโดดไปเหยียบโดนเป็นโซแตกนี่แหละครับความลับของผมครับกัปตัน นะครับมันไม่ทำได้แค่นี้มันทำได้มากกว่านี้ด้วยเดี๋ยวทำให้ค่อยทำให้ดูนะครับ
ชัยชนะอยู่แค่เอื้อม
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ไง เซียนบอกแล้ว
An enemy has been defeated.
เหมือนมีสองฟิก โอเค บักก็ได้ปะ ก็ดูไปเลยแล้วก็พอเห็นอะไรสิ่งที่ปกติครับ
Ultimate.
<laughs> โดดแบบไกล นึงมันต้องล็อกเป้าก่อนโดดนะไม่งั้นทำไม่ได้ นี่เรียบร้อย
Ultimate. An enemy has been defeated.
โดดแบบ homing ครับอันนี้บอกเลยถึงไหนถึงกัน นี่ผมล็อกป้อมให้ดูด้วย ล็อกป้อมก็ได้นะไม่ได้ทำได้แค่ฮีโร่นะ
ถูกส่งออกไป
นี่ผมล็อก homing ครับ ไง
Onslaught.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นะนี่ดอยล็อกป้อมให้ก็ได้ นี่ล็อกป้อมไว้นะเดี๋ยวเราวิธีการเข้าง่ายๆครับ วิเขาล้างโห
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
no โอ้โดนป้อมตีตายเลยเมื่อกี้ใครเห็นภาพบ้างใครเห็นภาพที่ผมทำบ้างนี่แหละ Double Flicker เรียกว่าทางตัวเกมเปิดฟังก์ชันนี้มาให้แบบเองนะครับไม่มีใครทำนะครับเมื่อกี้ไม่ตายนะโดนป้อมตีตาย
ของเราถูกโจมตี
นี่คือใช้ได้หมดนะ object creep ป่ง creep ป่าอะไรอย่างงี้โอ้ยเขาแดดหลบได้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่เป็นไร
ข้าจะสู้เพื่อสิ่งดีงามทั้งหมด
แต่ตีเลย นี่ล็อกป้อมไว้
Dragon has been defeated.
นี่อะไร <laughs> ไม่ต้องล็อกคนก็ได้ผมถ่ายได้เหมือนกัน โอ้โห ไม่ได้ โอ้ยโอ้ยนี่มันซิกแซกเฮ้ยลืมคิดท่านี้ไปเลย
Ally has been defeated.
ไอ้ยังมาโดดข้ามกำแพงด้วยดีกว่า โอ้ my god ซิกแซก
Team has destroyed a tower.
ซิกแซก ผมจะออกรองเท้าลดคูลดาวน์แล้วตอนนี้
Bloodbath.
นะออกรองเท้าลดคูลดาวน์เลยไหนๆก็ไหนๆ แล้ว
Your tower has been destroyed.
ผมไม่อะไรเยอะ
Dominating.
เรียบร้อย
Dominating.
มีเหมือนมีสองฟิก
Your team has destroyed a tower.
<laughs> ไอ้ท่าที่มันโดดเหยียบป้อมแม่งโคตรไกลเลยไกลแบบไกลจัด
Legendary.
โอ้มันไกลมากเลยว่ะ ไม่ไหวละผมนานเกิน
ราบให้สิ้นซาก
ใครมาผมล็อกเป้าก่อน
Legendary!
เดี๋ยวแบบดึง
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เรียบร้อย
Bloodbath! Your team has destroyed a tower. Legendary!
<laughs>
Legendary! Double kill!
ผมโดดวาร์ปรัวๆเฮ้ยโดดป้อมใหญ่เป็นไงวะ ผมไม่ติด <laughs> โดดป้อมใหญ่ไม่ข้ามอ่ะ แต่โดดป้อมธรรมดาข้ามนะแต่โดดป้อมใหญ่ไม่ข้าม
เกียรติยศแด่ราชาที่แท้จริง
Legendary! Legendary!
สวยงามนะครับประมาณนี้นะก็ทุกคนก็น่าจะพอเห็นภาพกันระหว่างความแข็งแกร่งใช่ครับเป็นความแข็งแกร่งครับเพราะมันเป็นสิ่งที่ตัวเกมไม่ได้บอกเรานะครับในวันนี้ก็บอกเลยว่าทริคนี้ลองไปใช้กันดูได้นะครับแค่ฟังก์ชันในเกมว่าปุ่มเดียวเท่านั้นความเก่งของคุณก็น่าจะเพิ่มขึ้นในการเล่นโรมมิ่งได้นะฮะ
รอที่จะได้
โอเคปะ มาก็วิธีการทำบั๊กนี้เหมือนเดิมนะครับกดตอนนี้มันปกติทุกคนจะเป็นอย่างนี้อยู่กดเปิดตรงนี้นะครับก็ใช้ได้แล้ว นะ แค่นั้น ต้นเกมก็ไม่น่ามีบั๊กให้ดูนะตัวนี้
First blood! You have defeated an enemy!
อันนี้ต้องท่านี้ป่ะ
Defeated an enemy!
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จริงๆท่านี้วิธีการทำคือเราต้องล็อกเป้าก่อนโดดเหยียบนะครับแล้วมันจะแบบพุ่งไปหาตัวให้เลยถึงแม้ว่าจะอยู่นอกระยะ อยู่กลางขอบเอ้ยอยู่ตรงขอบระยะ skill แต่ก็จะโดดไปเหยียบหัวได้นะ เนี่ย
Ultimate!
นะเทีย <laughs> ตอนใช้เวลาวิ่งไล่ฝั่งมันจะดูสวยงามนะแต่ว่ามันจะแบบมันเร็วอ่ะมันจะพุ่งไปดักข้างหลังด้วยเพราะว่ามันแบบล็อกเป้าอยู่ตรงนั้นไงซึ่งเรามองว่ามันก็เนี่ยตอนไล่เห็นผลชัดมากว่าแบบว่าแม่งโดดไปแล้วอยู่ข้างหลังเลย พร้อมแบบกระทืบ ไม่ตายวะ
Onslaught. An enemy has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ
Bloodbath.
ได้แค่นั้นเองเหรอ ฉันยังไม่ทันเอาจริงเลย
An enemy has been defeated.
ทาจิเหรอ
ลืมใช้บั๊กกัน
เจ้าหมอนั่นเอาแต่บ่นอะไรไม่รู้เรื่อง
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ได้คืนแล้ว
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower. Enemy ultimate.
พลัง
An enemy has been defeated. Shut down.
กำ
Your team has
เดี๋ยวจะได้เห็นว่ากรงเล็บ
มาดูดีกว่าว่า
destroyed a tower.
แค่ไหน
นี่ <laughs> โดดติดตัวมาเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy.
เห็นหรือยัง ว่าโดดติดตัวเป็นยังไงเพื่อนๆว่าไงครับท่านี้เท่หรือไม่โดดเป็นกาวเลย ติดหนึบทนงาน แต่จริงๆก็ไม่ค่อยเห็นผลนักนะแต่ว่าถ้าเกิดเล่นเก่งๆก็พอได้แหละแต่มันช่วยเวลาวิ่งไล่มากกว่าที่ชัดๆเพราะมันล็อกเป้าให้แล้วก็ตามตัวให้
An ally has been defeated.
อุ้ยโห
ขนมนี่สำหรับไอริ อยากให้เห็น
Legendary! Dominating!
ยับไปซะ
Double kill! You have defeated an enemy! Your team has destroyed a tower!
เรียบร้อย มา
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
นี่ นะครับ Magic Bottle นะครับปุ่มพิเศษ นี่นะครับกดตอนแรกทุกคนจะเป็นอย่างนี้อยู่นะเปลี่ยนเป็นเปิดปึ๊บจบเลย Magic Bottle มาเลย
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
First blood!
<laughs> เห็นไหมเมื่อกี้ไกลขึ้นนิดนึง แต่เมื่อกี้เห็นผลไม่ค่อยชัดนัก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Enemy double kill.
เอาแล้วหูแล้วมันล็อกเป้าอะไรเนี้ย
An enemy has been defeated.
เลือดไม่มีแล้วเพื่อนอาจจะมีปัญหาตอนล็อกเป้าได้นะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แล้วว่า ถ้าล็อกเป้าดีก็ดีแหละล็อกเป้าไม่ดีเมื่อกี้ดอยตีผิดเป้าปะมันดูไม่ตี
ระวังพุ่มไม้ด้วยรวมตัวแนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
<laughs> มันล็อกเป้าเราไม่เปลี่ยนเป้าให้ วะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
You have defeated an enemy.
เอาวะ เต็บล็อกเป้าอ่ะ
An ally has been defeated.
เจ้าซ่อนนะ ค่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
ก็ดู
Ultimate.
นะไกลขึ้นนะโอเคโชว์ท่าไปทีนึงแต่มันอาจจะเหยียบเข้าไปลึกไปหน่อยนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีผลนักสำหรับคีร่าเพราะคีร่าไม่ได้อยากอยู่แนบศัตรูมาก
กำลังไป
แต่มันจะดีเวลาฝั่งหนีดีมากเลยแบบฝั่งวิ่งหนีคือใช้ได้เลย เพราะมันโดดถึงชัวร์ไม่ต้องห่วงว่าฝั่งจะต่อระยะทัน
อันไหนตัวจริงกันนะ ก็ดู
เนี่ยจังหวะวิ่งไล่อะไรเงี้ยเราว่าดีมากเลย ระยะมันไกลขึ้นชัดเจน แล้วก็แบบแทบจะการันตีป่ะเวลาโดดแนบตัวโอกาสหลบได้มันต่ำถ้าโดดทับหัวได้มันไม่แทบไม่มีโอกาสหลบเลยมั้งเพราะว่าถ้าเกิดอีกฝั่งไม่ฟิกหรืออะไรจังหวะเดียวกันก็คือหลบไม่ได้นะ
ไม่ต้องตกใจ กำลังไปหานะ
Shut down.
นะเมื่อกี้นะเห็นดอยโดดตามนาครอสป่ะ <laughs> อย่างไกล โดดเหยียบได้นะ
Your team has destroyed a tower. Legendary. Bloodbath. Your team has destroyed a tower.
กำลังไปหานะ
Double kill. An enemy has been defeated. Shut down. Victory.
ก็จริงๆมันยัง adapt ใช้ได้เยอะอยู่นะแต่เดาว่าซับคีล่าซับ main อาจจะจำเป็นในบางช็อตนะบางช็อตก็ไม่จำเป็นนะเล่นปกติก็ได้ ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการ แนะนำบั๊กของเราในวันนี้นะก็บอกเลยเป็นบั๊กที่ค่อนข้างจะร้ายแรงพอสมควรเหมือนกันแต่ก็ถือว่ามันทำให้เทนเนี่ยกลับมาน่าเล่นขึ้นทันทีนะครับเพราะบั๊กเดียวนะมันเหมือนทำให้เทนได้ flicker ขึ้นมาเลยดอยมองว่าโกงไปหน่อยนะในความรู้สึกดอยคือปกติเนี่ยถามว่าเทนมันอันตรายไหมอันตรายแต่ว่าไม่ได้เล่นง่ายขนาดนี้อันนี้เนี่ยเข้าขั้นโกงเลยด้วยระยะท่า2ที่ไกลขึ้นแบบเหมือนคูณ2แถมเหมือน flicker ได้ตลอดเวลาแล้ว cooldown แค่นี้บอกเลยว่าโหดถ้าใครดูในคลิปที่ดอยเล่นตัวของเทนเนี่ยจะรู้ว่าเมื่อดอยมีท่า2กับท่า1 combo เมื่อไหร่ดอยก็ใช้ทุกครั้งมันไวมากมัน run combo รัวๆ run รัวๆนะครับแล้วก็ CC ระยะมันเนี่ยอยู่ในระยะที่แบบ carry ตีถึงพอดีอะ carry หันมาสวนดอยไม่ได้นะครับโดนท่านี้ 100% เขาจ่าย flick แน่นอนหรือต้องจ่ายกระโดดแน่นอนมันซื้อ skill ง่ายมากนะครับยังไม่พอถ้าอีกฝั่งใช้ flick หรือใช้อะไรเรา flick ตามไม่ด้วยนะมันเร็วเหมือนกันนะครับเพราะดอยก็เลยมองว่าเป็นอะไรที่อันตรายมากนะ patch นี้ถ้าเกิดผู้พัฒนาไม่ปรับนะดอยมองว่าก็คงได้ใช้กันต่อไปนะสำหรับเทนนะครับ meta แน่นอนนะครับประมาณนี้ส่วน2ตัวอย่างอ้อยคีร่าดอยมองว่ามันก็ทำให้มันเก่งมากขึ้นเหมือนกันนะแต่ก็ยังไม่เท่าเทนเทนเนี่ยมันเป็น CC ด้วยแล้วก็ใช้งานง่าย นะครับประมาณนี้ครับก็เพื่อนๆชอบคลิปแนวๆนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะแล้วสุดท้ายก็ฝากทางผู้พัฒนาอย่าง Garena ด้วยนะครับให้ช่วยกันแก้นิดหนึ่งนะครับบั๊กอันนี้ค่อนข้างจะส่งผลต่อตัวเกมมากประมาณนี้แล้วกันครับวันนี้ก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน